ครับวันนี้ผม SP นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวบอทตัวนี้ของผมนะครับ ก็จะเป็นบอทขายของนะครับขายพวกรหัสนะครับ โอเคนะครับอย่างแรก เดี๋ยวผมมาสอนเซตกันก่อนนะครับ ถ้าทางร้านนะครับจะให้ไฟล์ไปนะครับ ถ้าซื้อจากทางร้านจะอยู่ที่150 บาทนะครับแต่ว่าถ้าดูมาจาก YouTube จะอยู่ที่120นะครับสามารถ แจ้งทาง ticket ได้สำหรับใครที่กำลังมองหาบริการกดในตัวหรือว่ากด game pass นะครับผมขอแนะนำนะครับร้าน SP นะครับมีบริการกดในตัวกด game pass กดกรอบรูปนะครับแล้วก็รับทำบอทแล้วก็จะมีพวกยศต่างๆนะครับอย่างเช่นยศโปรแกรมนะครับแล้วก็มีบัตรเช่าด้วยนะครับก็จะมีพวกสูตรต่างๆนะครับก็สามารถมาซื้อกันได้นะครับเช่นสูตรในตัวนะครับแล้วก็มีสคริปต์นะครับตรงนี้ก็จะอันนี้ก็จะเป็นของ Roblox Studio แล้วก็อันนี้ตัวอย่างยศนะครับของเป็น tool นะครับ ก็สามารถซื้อกันได้นะครับแล้วก็จะมีเป็นคอร์สนะครับ ตรงนี้ก็มาดูกันได้แล้วก็จะมีพวกของฟรีนะครับก็ตรงนี้ก็ทำเพื่อยศนะครับโอเคสำหรับบริการ SP ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็บอกแอดมินนะครับบอกว่าสนใจบอท ขายรหัสครับ โอเคนะครับแล้วก็มาดู เซตก่อนนะ ที่ต้องเซตนะครับก็ ตรงนี้นะครับให้เอา อันนี้มาใส่นะครับกดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ Copy มา อันนี้ก็ ID นะครับ ID card ให้ Copy ข้างบนของการ์ดตรงนี้มาแล้วก็เอามาใส่ ตรง ID server นะครับ ส่วนไอ้เมื่อกี้เนี่ยตรงนี้ ก็คือใส่ไปเลยของตัวเราตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น True Money นะครับให้เซตไว้ เบอร์โทรของเราเลย อันนี้ก็จะเป็นบอท Discord นะ โทเค็นบอทนะครับ ผมมีคลิปสอนหานะสามารถไปดูได้นะ แล้วก็จะมีให้ใส่โทเค็นไปตรงนี้ แล้วสามารถทำการรันบอทได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวนะ แล้วก็จะมีตรง database ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ให้มันเซตเหมือนกันเลยนะครับ เพราะว่าถ้าไอตัวตรงนั้นมันเป็นตัวสำรองอ่ะหรือว่าเรียกใช้ไม่ได้ดีกว่า ตรงนี้ก็เซตเหมือนเดิมเลย โอเคพอได้ประมาณนี้มาแล้วนะครับมาดูคำสั่งคร่าวๆกันดีกว่า เดี๋ยวหากันปึ๊บนี่อันนี้ เดี๋ยวผมมาสอนวิธี add หมวดหมู่กันนะครับ add หมวดหมู่มากดตรงนี้เลย แล้วก็ชื่อหมวดหมู่นะครับ กดเป็นอีโมจิ ขอใส่อันนี้ไปแล้วกันปึ๊บ เรียบร้อย add หมวดหมู่เสร็จแล้วนะ มากด refresh หนึ่งทีนะครับได้หมวดหมู่เรียมาละ คือแบบของผมมันไม่ได้ real time มาก ถ้าเวลา add หมวดหมู่นะแค่เฉพาะ add หมวดหมู่เฉยเราต้องไปกดทับใหม่นะถึงจะเห็นอีกรอบ ถามว่า add ไปแล้วมันไปอยู่ในไหนนะ มันจะมาอยู่ในนี้นะครับ ตรงตัว shop ตรงนี้นะครับ ใน JSON โอเค add หมวดหมู่เสร็จแล้วก็ต้องไป add product อีก add แล้วก็ชื่อหมวดหมู่นะครับ อันนี้ name นะครับ ก็คือเราจะตั้งอะไร ผมตั้งฟรีแล้วกัน buy 10 บาท description 10 tag ตรงนี้สำคัญมาก tag ตั้งเหลี่ยมแล้วกัน แล้วก็อีโมจินะครับ โอเค ตรงนี้จะเป็นรูปภาพนะครับ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ มันจะแสดงตอนยืนยันเนาะ โอเค add ไปเลยนะครับ เรียบร้อย add เสร็จละ มากด refresh โอเค กดเหลี่ยมนะครับ เราต้องทำการ add ของก่อนนะ ส่วนวิธี add ของนะครับ มากดตรงนี้นะครับ แล้วก็ type เมื่อกี้คือเหลี่ยม อีเมลก็ตั้งออกมาเนี่ยแบบโอเค เรียบร้อย เพิ่มของแล้ว กด refresh ปึ๊บ เหลี่ยม โอเค นี่นะครับ เราก็ได้แล้วนะครับ ของราคา 10 บาท ประเภท Account นะครับ สำหรับแอดมินนะครับ ไอคำสั่งพวกนี้จะใช้ได้แค่เฉพาะแอดมินนะ เดี๋ยวสอนเสกเงินก่อนเสกเงินนะครับ กดตรง Money กดเลือกตรงนี้นะครับ 100นะครับ โอเค เข้าบัญชีละ แล้วตรงนี้นะครับ ก็จะมีให้ใส่ปึ๊บจำนวน โอเค ผมซื้อไปแล้ว1จำนวน อันนี้มี log ด้วยนะครับ log ก็จะแจ้งเตือนนะครับ ว่าได้ทำการซื้อสินค้าไปแล้ว ตรงนี้นะครับ โอเค ผมขอลบก่อน โอเคนะครับ ก็จะแบบนี้เลย อันนี้ผมได้เสกเงินไป มันจะบอกใน DM นะ คุณจะได้รับเงิน100จากระบบ SP อันนี้คือข้อมูลนะครับ ก็ข้อมูลบัญชีที่เมื่อกี้ผมใส่ไปอีเมลก็เหลี่ยม อันนี้ก็เหลี่ยมนะครับ โอเคสำหรับการ add ก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับบอทตัวนี้ แล้วก็นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ผมขอเนี่ย ถ้าใครจะ add แบบเยอะๆนะ โอเคนะครับสำหรับวิธี add นะครับ ก็ให้เราสร้างไฟล์มาตัวหนึ่งนะครับ ชื่ออะไรก็ได้นะ แล้วก็มาตั้งแบบนี้นะครับปึ๊บเดี๋ยวผมเขียนใหม่ปึ๊บ liam.gmail.com แล้วก็ให้มาสร้างลูกศรเครื่องหมายแบบนี้นะ โอเค แล้วก็รหัสตามนี้ save เดี๋ยวผมให้ดูว่ามัน save ได้หลายๆอัน ใส่ไปใส่เอบรรทัดอ่ะ save แล้วก็มาใช้คำสั่งนะครับ นี่ไหม แป๊บนึงนะ โอเค แล้วก็มาใช้คำสั่งตัวนี้นะครับ เมื่อกี้แท็กลืมใช่ไหม แล้วก็ชื่อไฟล์นะครับ โอเค เอาชื่อไฟล์มาใส่นะครับ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยนะครับ สต็อกมา7แล้วนะครับ แล้วก็ให้มากด refresh นะครับ เดี๋ยวขอพิมพ์ main ใหม่ก่อน เดี๋ยวพิมพ์ผิดอัน อันนี้ของร้านหลัก อันนี้ตัว test โอเค ตัว test เรียมนะครับ ปึ๊บ มากดดูซิว่าของเข้าหรือยัง เห็นไหมจะบอกว่าเนี่ยของในสต็อกมี7ชิ้นนะครับ ก็ไอที่เมื่อกี้ add ไปนะครับ add ไป6โอเคนะครับ ถ้าผมใส่จำนวน7จะแสดงไง รอสักครู่แป๊บหนึ่งนะครับ log จะทำการแจ้งเตือนนะครับ ว่ามีคนซื้อนะครับ ในสินค้าฟรีนะครับ เรียม account ขอลบก่อน โอเคนะครับ นี่นะครับ เขาก็จะให้ข้อมูลมาแบบนี้นะครับ ก็อีเมลแล้วก็รหัสนะครับ เห็นแบบว่าให้เรียงกันมาเลย แล้วก็จะมีอีกหมวดหมู่หนึ่งนะครับ จะเป็นดาวน์โหลดนะครับ วิธี add ของดาวน์โหลดนะครับ ใช้คลาสเดียวกันได้นะ แต่ว่าจะใช้ไม่เหมือนกัน ตรงนี้ เดี๋ยวไม่ใช่คำสั่งนี้ ให้มาหาเลือก add product นะครับ แล้วก็มาตรง type product นะครับ โอเค มันหมวดหมู่แล้วเรียมใช่ไหม ตั้งชื่อมา แล้วก็10 บาทแล้วกัน เหมือนเมื่อกี้เลย20ไปนะ เปลี่ยน20อันนี้เทอร์นผมจะตั้งเป็นเหลี่ยม10อันนี้อีโมจิ โอเค ตรงนี้ไทยนะครับ ให้ตั้งเป็นดาวน์โหลด อันนี้ลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ ผมจะเอาลิงก์อะไรดี อันนี้แค่สมมติลิงก์นะครับ อันนี้แล้วกันนะ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย add เรียบร้อยแล้วนะครับ กด refresh กันทีหนึ่ง แล้วก็เลือกตรงนี้ เห็นไหมครับว่าของได้ทำการ add แล้วนะครับ ที่เขียนว่าประเภทดาวน์โหลดนะครับ เมื่อกี้ได้ add ประเภทดาวน์โหลดมา1ชิ้น แล้วกดซื้อไปนะครับ ก็จะได้ตัวดาวน์โหลดมานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็จะคลิกลิงก์เข้าไปเลย คลิกลิงก์ปุ๊บ เข้าละเรียบร้อย สำหรับบอทขายรหัสก็จะมีประมาณนี้นะ แล้วก็ถ้าอยาก add เยอะๆเหมือนกัน อยาก add เยอะๆ ให้มาอีกที่หนึ่ง โอเค มากดลิงก์ ไม่ไฟล์นะครับ ก็ทำเหมือนเดิมเลย เอาแท็กไฟล์ แล้วก็ถ้าอยากใช้แค่รหัสเดียวนะ ผมลืมสอน add โอเค ตรงนี้นะ type นะครับ ให้กำหนด type อันนี้ก็ละ Gmail โอเค add ไปสิ ไม่มีแท็ก อ๋อ ผมลืมอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมได้สร้างแท็กเขาปะวะมาดูก่อน ดูไม่ได้ละ ของหมดละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะไปดู Discord ผมไม่ได้แอดมาด้วย เพราะว่ามันไม่มีของ เอา Steam แล้วกัน Steam นะ แท็ก GTA อ่ะ แท็ก GTA แล้วกัน GTA ใช่ไหม แท็กตรงนี้ แอดอีเมลนะครับ รหัสผ่าน โอเค เรียบร้อย ของแอดเสร็จแล้วนะ โอเค สำหรับบอทขายรหัสก็จะมีประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากได้ส่วนลดเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้พิมพ์คำว่าบอทขาย